เฮ้ยยายมาแล้วบ่จะเมีย
มาแล้วมาแล้ว
แม่บ่
ยุงยุงยุง
ยุ่ง
อืม
เอายุ่งกันเลย
คนอึมอับอึมอับอึมอับไปน้ำก้นน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ผู้เบิ่งคุณแม่เพิ่นหาเฮ็ดมาเขาบ่อยู่
ฮะ
บ่อยู่
มันไปเด้อ
ไปในบ้านเอ
เอาไว้ก็ไป
อพี่น้องเฮ็ดเว้าโทรศัพท์กับเขาแล้วเขาเอิ้นไปกินข้าว
โอ้
ตำหุ่งพี่น้องเฮ็ดเราก็หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะเออเพิ่นไปหาเฮ็ดมาแม่จันลาเอาแม่
โอ้ ย
เอามาเทซะนี่เด้อ
เออมาแล้วพากันเฮ็ดเด้อ
เออเดี๋ยวเขาจะบอกเขาว่าบ่เฮ็ดแล้ว
อืมเมื่อยอยู่
จะอาบน้ำนอนตัวแม่กินข้าวนี่อันเอาติ๊บข้าวไปอยู่นี่
อืม อัน
ได้ได้กินเขาเฮ็ดไว้อยู่พุ่นน่ะ
ใส่
ไปตู้ขอบปู
อันนึ่ง
พี่น้อง
นึ่งใส่อัน
ก็ได้หลายเติบเนาะ
เออนึ่งใส่ถุงไว้อันนี้มันรสแซ่บเลยอยากซุปกะโหมันซุปเลย
อืม เอาขนมเอาไปกินรอดนี่ถ้าอยากเอาไปกินได้หลายเติบนะพี่น้องเนาะ
บ้ากระต่ายนี่น้อยกระดูกเต็มอัดเลย
เอ อ
กระต่ายน้อยซื้อได้เบิ่งตัวรังเวลาเราออกออกในงานเซื้อ
เออ เออเออเอาเต็มกะละมังเลยพี่น้องทุ่นกูกูกเลยตา
เนาะ ว่า เพราะว่าป้าเจ้าไปไปไปเอามาแต่สิเลยว่าจะเฝ้าเข้าไปหาเอา
เออ เออ
เขายุงมันอิ่มซะก่อนเขาจังสิมาให้มันกินได้ตัวอิ่มเขาจังสิมาใหม่มันอิ่มเขาไม่ยังบ่อิ่มมันนำมามาเนาะ
เจ้า
เอีย
เจ้าหาทนเนาะมันเลยได้หลายผู้อื่นเพิ่นบ่ทนดอก
เออ บ่แม่หันสิหาค่อยไปแม่บ่ได้
เออ
รวบรวบได้แต่ว่าแม่ไผผู้นั้นก้นรวบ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 โอ้บัดนี้ล่ะสิได้เนาะบัด
บ่เห็นถ้าถ้าย่างเร็วๆนั่น
อืม
ถ้าย่างเร็วๆไปเลยบ่เห็นถ้าเฮาย่างช้าๆนั่นใครอยู่เพราะว่ามันเลี้ยวหายากเนาะ
อ่า โอ้ยแบบแบบแบบ
ยุงกัดบ่
อืมมีการมีการเปิดเพลงไปเพื่อสิเบิ่นหั่น
ยุงลาย เออ
เออลองเบิ่งบ่
ผู้ใด
มาเปิดมาให้ยุงนอนหลับเนี่ยว่ะคือใจใจอยู่
<laughs>
หาบ่ได้เลี้ยวเบิ่งไผดอกหาเบิ่งแต่ตาเบิ่งแต่เฮ็ด
เออพี่น้อง จักเฮ็ดหยังแหน่บ่เฮ็ดรวมผู้เด่นก็บ่รู้จัก
เล่นรวมแต่ว่ากินได้เบิดแซ่บเบิดเลยหั่น
เออแซ่บหมดแล้วว่าอันนี้เฮ็ดอิหยังแม่คือดอก
อืม เฮ็ดทานหนังอ่ะนี่
อันนี้เฮ็ดทาหนังบ่เนี่ย
เอออันนี้เฮ็ดทานโคกอันนี้หั่นบางๆมันนี่เฮ็ดทานโคกบ้านเฮาโคกดอกจิกดอกจานมันกกจิกกกนั่นอันนี้เฮ็ดทานหนังเฮ็ดทานท่ามมัน
เออ โอ้ เฮ็ดทานก็มีหลายชนิดเนาะ
อันนี้มันแซ่บ
มันหนา
อันที่แม่นึ่งอบไว้ค่ะ
เออมันหนาเนาะ
รุ่นอันอันนี้แหละสนิทนี่แหละอันนึ่งอบไว้เอามาแกงยำใดก็แซ่บเห็นเหรอ
เออ เออมัน
ไอ้ทานอันนี้นี่หันให้ทานบางๆให้ทานโคกดอกโคกจิกโคกห้าง
เพราะเพราะว่ามันหนากว่ากันนะ
ดูด่ะเห็นเหรอให้ทานเลือด
เอออันนี้เฮ็ดหยังซั่น
เห็นหน้าขาว
อันนี้เฮ็ดหน้าขาวเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นหน้าแป้ง
เออเออ
บอกมันพากันกินแล้วอย่าเล่นอยู่เด้อมาเฮ็ดแล้วมันสิเท่าได้เฮ็ดอ่ะ
เด้อ เออ เอออันนี้เห็ดปวกเนาะ
อืมปวกอันนั้นแม่เราอยู่ดอกว่า
เออ
ก็บ่เท่าไว้ดอกแต่ว่าแม่อัน
เออก็ ก็ได้เออ
มาเด้อเฮ็ดสดๆเออได้ซ่อมนิดหน่อย
ก็ได้ซ่อมนิดหน่อย มาซ่อม ซ่อมนิดหน่อยเพราะว่าเราก็เรามาจากจากป่าแล้วนะพี่น้องเนาะ เออค่อยลงไป
บอกเฮ็ดสักครู่ให้กินก็บ่เฮ็ด
เออ
เมื่อย
เขามาตะลกหญ้าเขามองนึงนี่เขาเอาอาบน้ำไปกินข้าวของเขาแล้วเจ้ามาพอดี
บ่
เออ ลกหญ้าเขามันร้อนหลายเขาเลยเศร้า
หน้าเข้าเนี่ย
เออ มันหญ้าซุมเจ้าไปตัดมาเฮ็ดผือได้บ่ ดอกดอก
มันคนละขิว
ดอกมันคือกัน
เออมันคือกันซื้ออันนี้หญ้าอันนั้นหญ้าหางกาอันนี้หญ้าหางแหง
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่ามัน
หญ้ากิน
แต่ว่านี่เตี้ยๆนะ
เออมันหญ้ามันมันขิวๆอะนะ
เตี้ยๆนะ เออต้นน้อยๆเราไปได้
เออจบคลิปก่อน
เอาติ๊บข้าวไปนำ อัน
เนี่ยกิน
เบิ่งน่ากินด้วยมีหยังแหน่อยู่นี่มีแต่แกงเห็ดนั่นละมื้อเช้านี่ผมกินอยู่
มา
เจ้าก็ตักเอาแต่แม่อยู่หม้อนั่น
เอาถ้วยอยู่นี่เด้อสะ
อันนี้ผม อันนี้ผมกินแล้วเจ้าไปตักเอาไหม
กินกระยาเลย
ไปตักเอาไหมรถ
อืมเอาไปกินนี่
ไปตักเอาอยู่ในหั่นไหม
บักตั้งมันบ่ได้มา
บ่เห็นเด้
ตั้งฮะ
เออ เจ้าขึ้นฮอดมันบ่
บ่มันนั่นบ่ได้มาเอาผ้าแพร่มันเอาผ้าแพร่สิตาอันเปลี่ยน
จักแล้วเขาบ่จักเด้
มันขนมาพี่เบิด
อืม มันก็สิมาจนน่ะมันเฮ็ดหยังอยู่ เที่ยวไปหมดเลยบ่มีผู้กินล่ะ เออว่าสิข้อยสิเข้าไปกินในบ้านของเขาตำหุ่ง เออ
บอกโทรบอกมันมากินแกงเฮ็ดนะมันกินข้าวอยู่บ่
เออเอา
มันกินข้าวยัง
ผู้ใด
บักตั้ง
จักแล้วโอ้จักแล้วมันบ่ทันโทรมาจักเทื่อ
โทรบอกมันมากินแกงเฮ็ดนี่มันมาก
เออเออ
นี่นี่นี่มันมากนี่
เออ
เฮ็ดอันนี้ นี่
เฮ็ดหยัง
นี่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 
เออเออ
เคยไปเก็บมาแกงมันมาก
มัน มันทักมาก่อนเอาติ๊บข้าวไปนำเจ้าบ่ได้นึ่งข้าวอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าอยู่ผู้เดียว
บ่บ่ได้นึ่งเลย
เจ้าไปแต่เช้า
พักเดี๋ยวนี้เลยมันมากินเลยนี่
เออ เอาสิไปแล้วบ่นี่
เออเออลืมจุด
เออ สิไปแล้วก็จบคลิปเด้อครับ ครับพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าจะพอคุณแม่ไหมเนาะพี่น้องไปไปนี่เออไป
อ่า
พอละบ๊ายบาย
บอกมันมาเดี๋ยวนี้เลยนี่
เออเออ
เพราะว่าอาบน้ำแล้วพอดี
เออ
มันอันนั้นมันมันมากเฮ็ดอันนี้ฮะนี่นี่นี่เฮ็ดอัน
เออ
คือเฮ็ดปวกอันนั้นไก่น้อยหนนะมันกินมันมากแบบอันนี้
เออ เออ เออไป
เคยไปเก็บมาเก็บ
ผมก็จะอาบน้ำผมก็จะเข้าไปในบ้านมันไปกินข้าวของเขา โทรมาวันหนึ่งเขาว่าเดี๋ยวย้ายมาพอดีซั่นเนาะ เออ ไปกินแล้วนอนเด้ออาบน้ำนอนเด้อ
เออพักมื้อแรงจะที่ไปเบิ่งเฮ็ด
พักพัก เออเออพักจักหน่อยจังไปไหม
แล้ว
เราก็ไปกินข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขามาจะเก็บเห็ด เห็ดเราก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเก็บผู้เดียวเด้พอได้ไปถ่ายทำอยู่อันนี้ก็ อันนี้เห็ดปวกเนาะพี่น้อง ฮะ เอามาติล่ะ เพิ่นสิเอามาแวดมาเสียบเนาะพี่น้องถ้าเพิ่นได้ไปไต่เห็ดอีหยังประมาณนี้แหละนี่ก็เห็ดปวกเนาะพี่น้องเห็ดปวกเราก็ได้หลายดอกอยู่เด้เห็ดหยังแหน่บ่พ่อเด่นก็เบิ่งบ่รู้จักเนาะเห็ดรวมจังซี่ก็จักแม่นเห็ดหยังดอกเออจังซี่รู้จักอยู่กันจังซี่ว่าเห็ดถ่านเนาะพี่น้องเนาะจังซี่ก็จักแม่นเห็ดหยังนี่ล่ะบ่รู้จักนำเลาเออจังซี่บ่รู้จักว่าเห็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะเออจังซี่ก็เห็ดถ่านอยู่อันนี้มันเห็ดหยังเหรอจังซี่พ่อเด่นก็บ่รู้จักเนาะว่าเห็ดหยังเนาะอืมมันเป็นหยังนี่มันคือขาด
แม่เอาออกบ่ได้ขาด เอาออกมามัดไว้มันสิหิ้วมันสิหลง
อ๋อ
เวลาเก็บเห็ดนะบางนั้นบางนี้
โอ้ยามันลืม
เออ
อืม
แล้วก็เอาเข้าก่อน
ครับพี่น้องคลิปนี้พ่อเด่นก็จะจบไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจะพ้อกับพ่อเด่นกับคุณแม่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อติดตามชีวิตประจำวันของเราเนาะเราหาเห็ดมาพ่อเด่นก็มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ก็พ่อเด่นก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับจบน้ำเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ